ผมมีชื่อเสียงนะหลายๆคนนะ เข้ามาหาผมนะเพราะผมเป็นคนมีชื่อเสียงนะมาตีซีมาสนิทนะ แล้วท้ายสุดวันหนึ่งก็ทนไม่ได้ ก็จากไปเขามาหาผมเพราะผมเป็นคนแบบนี้นะ วันหนึ่งเขาเดินจากไปก็ผมเป็นคนแบบนี้ และนี่ไอการที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาในวันที่เรามีชื่อเสียงแล้ว เขาคิดว่าการที่ได้สนิทกับเราเนี่ย เราอาจจะอารมณ์อร่วยหรือเอาอกเอาใจเขาแต่มันไม่ใช่นะผมก็เป็นผมเหมือนเดิมนะ งั้นเขาก็รู้สึกโกรธที่เราพูดแล้วมะนาวไม่มีน้ำเห็นไหมก็ไอ้เหี้ยมึงชอบกูเพราะอย่างนี้ไม่ใช่เหรอแล้วพอวันหนึ่งคบคบกันไปมึงทำนิสัยไม่ดีกูก็ด่าโกรธอีกเห็นไหมเนี่ย ดังนั้นผมจึงไม่แปลกใจหรอกที่วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน หรือหลายๆท่านนะครับที่ฟังคลิปผมแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ผมบอกไม่สบายใจก็อย่าฟัง แต่ถ้าให้ผมเปลี่ยนผมคงไม่เปลี่ยน ผมอยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้จริงๆตามที่ผมพูดนั่นแหละ นี่แหละคือความรู้สึกที่แท้จริง และที่ผมไลฟ์สดทุกวันนี้นะ ไม่มีดัดจริตเสแสร้ง ชอบก็บอกชอบ รำคาญก็บอกรำคาญเหมือนเมื่อกี้เนี่ยกูกำลังพูดเพลินๆแม่งขึ้นมาด่าคอย้อยบล็อก ก่อนที่อารมณ์จะเตลิด เพราะผมเป็นคนคิดบวกไงเจอใครกวนตีนไม่ได้นะบวกแม่งเลย นะไม่ต้องรอคือถ้าเกิดมีใครมากวนตีนผมนะผมไม่มีความจำเป็นต้องอดทนกับมัน ใช่ไหมก็มึงเจตนาตรงนั้นนี่กูก็ตอบสนองให้ไง เออแล้วผมจะสวนแรงด้วยด่าพ่อไปเลยจบมีปัญหาป่ะนี่นั้น นี่คือ character ซึ่งผมผม happy ที่จะเป็นแบบนี้ และผมก็จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงด้วย เออครับอ่าดังนั้นวันนี้นะครับ ไอ้คลิปที่ผมออกไปหลังๆเนี่ยนะครับ มันเผอิญ ถูก เอาไปแชร์ในตามไลน์กลุ่ม มันก็มีกลุ่มเยอะใช่ไหมเดี๋ยวนี้ทุกคนจะมีสังคมบนโลกออนไลน์จะมีรับดอกไม้ธูปเทียนกันทุกเช้านะครับในไลน์กลุ่มผมก็เจอเอาแล้วไม่ทันไรก็เริ่มครับส่งซองแดงมาแล้วใช่ไหม นั่นแหละครับ ผมบอกว่าผมผมต้องการแบบนี้ แล้วผมก็ไม่เปลี่ยนด้วย ผมอยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบนี้ แล้วผมก็รับไม่ได้ที่จะมีชนชั้นปกครองเป็นแบบนี้ครับ มันก็มากับที่หัวข้อวันนี้แล้วว่า มันนี่หัวข้อว่าอะไรวะ เมื่อกี้ดูข่าว เห็นมีพี่ทักษิณเขาขึ้นไปหาเสียงใช่ไหม ช่วยลูก ลูกทีม จริงๆมันไม่ใช่ลูกทีมนะ ผู้ สมัคร นายกอบจเนี่ย เขาน่าจะใหญ่สุดใช่ไหมเพราะเขาคือแคนดิเดต ส่วนไอ้พวกลูกทีมเนี่ย มันควรจะต้องทำตามคำสั่งของเขานะ ทำตามนโยบายของ ของผู้สมัครแต่ไม่ใช่ไปทำตัวโอ้อวด ใช่ไหม เออวันนี้นะที่หัวข้อเนี่ยการ กระจายอำนาจนะ ก็เพื่ออะไรครับเพื่อให้พวกมึงเป็นอิสระ เพื่อให้พวกมึง ได้บริหารท้องถิ่น ตามความต้องการของชุมชนไง สมัยก่อนเนี่ยมันใช้ระบบผู้ว่า ผู้ว่ามาจากส่วนกลาง ใช่ไหมครับบางทีก็รับนโยบายจากส่วนกลางมาก็ลงมาในท้องถิ่น บางทีก็ไม่เข้าใจวิถีชีวิตชุมชน ใช่ไหมครับ แล้วก็ เหมือนกับไม่กระจายอำนาจ อำนาจทุกอย่างต้องรอเบื้องบนนะทำให้การตัดสินใจล่าช้า นะขาดขาดความอิสระ จึงเป็นที่มาของการกระจายอำนาจ ครับโดยให้มีแล้วมีการเลือกตั้งอบจอบตอะไรพวกนี้ ให้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เลือกตัวแทนของชุมชน ขึ้นมาบริหารชุมชนของท่านเอง โดยที่นะเพื่อให้ปราศจากการครอบงำนะเพื่อให้เป็นอิสระ นะครับ จากส่วนกลาง นะครับนะคุณสามารถที่จะ มีอะไรก็เรียกว่าความยืดหยุ่นในการบริหารท้องถิ่นคุณเองครับ อันนี้คือเจตนานะของการเลือกนายกอบจ นะเพราะวันนี้มันมีทั้งนายกอบจ มีทั้งผู้ว่าไอ้ผู้ว่านี่มาจากส่วนกลางรับนโยบายส่วนกลางแต่นายกอบจเนี่ยคือตัวแทนของคนในท้องถิ่นฉะนั้นมึงจะต้องเป็นอิสระ แต่วันนี้คุณเห็นไหมครับ ไอ้พวกขี้ข้า ก็ทำตัวเป็นหมาแล้วไม่ทันไรเลยฉะนั้นการประกระจายอำนาจนี่ล้มเหลวนะครับถ้าอบจนะยังยึดติดอยู่กับพรรคการเมืองอีก อันนี้คือผิดวัตถุประสงค์ครับ นะผมไม่เห็นด้วยเลยที่นายทักษิณไปคุยโตโอ้อวดที่ต่างจังหวัดแล้วก็ผมไม่เห็นด้วยครับที่บรรดานายกอบจนะ มึงไม่มีความเป็นตัวตัวเอง มึงไม่สามารถ present ให้เขาเลือกมึงได้แต่มึงจะให้เขาเลือกมึงเพราะว่ามึงเป็นลูกน้องทักษิณอย่าไปเลือกมัน ฝากไว้ยังนะทุกจังหวัดนะจังหวัดไหนนะที่ให้ทักษิณไปหาเสียงอย่าไปเลือกมันแสดงว่าไอ้นี่ไม่มีความเป็นตัวตัวเอง เลือกไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ เออวันหนึ่งทักษิณเป็นนายก หรือว่าพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเนี่ย เขาก็สั่งการผ่านผู้ว่าอยู่แล้ว เออ ใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่คุณเป็นนายกอบจคุณควรจะเป็นอิสระ นะครับ อ่าคุณควรที่จะ สามารถใช้อำนาจของคุณให้เหมาะกับท้องถิ่นของคุณ นะครับไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่ทำอะไรเลยคานเข้ามาแล้วมาขอเกาะพึ่งบารมี ทักษิณ นะครับมันควรจะเป็นเรื่องของสสนะอบจไม่ควรเกี่ยวนะมึงควรจะเป็นอิสระมากที่สุด ดังนั้นฝากพี่น้องนะครับอย่าไปเลือกมัน ไอ้พวกที่จะอาศัยบารมีทักษิณชนะเลือกตั้งเนี่ยอย่าไปเลือกแม่งเลยเลือกไปนะคุณจะไม่ได้ตัวแทนของคุณละแต่คุณจะได้ขี้ข้าทักษิณแทน เอาคุณเห็นด้วยไหมครับ เรื่องนี้มึงจะกระจายอำนาจแต่มีผู้ว่าอยู่แล้วเนี่ย ถ้าผู้ว่าต้องรับนโยบายรับนโยบายจากนายกอยู่แล้วเนี่ยผู้ว่าใช่ไหมเพราะผู้ว่าคืออะไรครับ ลูกน้องนายก ลูกน้องมหาไทยมหาไทยก็ลูกน้องนายกไง ก็รับคำสั่งจากส่วนกลางอยู่แล้วผู้ว่านี่ต้องทำตามนโยบายของส่วนกลางนะ แต่ว่าไอ้นายกอบจเนี่ยมันคือการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นมีอิสระในการบริหารท้องถิ่นตัวเอง นะดังนั้นถ้าเกิดว่าไอ้นายกอบจคนไหนนะ ที่มันไม่เป็นตัวของตัวเองนะมันไม่ขึ้นเวทีพูดแล้วให้ทักษิณพูดคุยโตอวดเนี่ยนะ อย่าไปเลือกมัน ไอ้เหี้ยนี่ไม่สามารถบริหารท้องถิ่นคุณเจริญแล้วคุณดูได้หลายๆจังหวัดที่เป็นขี้ข้าทักษิณนะ บางคนนะเป็นมาแล้วสองสามสมัยแต่จังหวัดคุณไม่มีเปลี่ยนแปลง ใช่ไหม หลายๆจังหวัดในภาคอีสานนะนายกอบจไม่อะไรเลย ทั้งนี้งบประมาณไม่น้อยนะ สี่ปีนี่นะผมว่างบประมาณไม่เป็นพันล้านอ่ะ แต่กับไม่มีอะไรที่จังหวัดดีขึ้นเลย นะครับไม่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเก่งก็แค่อะไรสร้างสวนสาธารณะสร้างศาลาประชาคมสร้างถนนแค่นั้นเองไม่มีมากกว่านี้การพัฒนาเรื่องการศึกษาการปรับปรุงความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน การบริหารชุมชนการจัดผังเมืองไม่มี เพราะไอ้พวกนี้ไม่มีสมองเป็นของตัวเอง ฉะนั้นวันนี้ถ้าจะเลือกนายกอบจต้องเลือกเลยว่ามึงเข้ามามึงจะทำให้จังหวัดเจริญขึ้นยังไง ต้องเลือกคนแบบนี้ ต้องเลือกคนที่มี วิสัยทัศน์ ที่จะมาบริหารท้องถิ่นตัวเอง เออใช่ป่ะ วันนี้นะกลายเป็นว่านะ นักการเมืองท้องถิ่นแม่งก็คานเข้ามาซบพรรคการเมืองอีก แล้วมึงจะกระจายอำนาจทำส้นตีนแล้วก็มีแค่สสก็พอแล้ว วันนี้แม่งทั้งอบจอบต ทุกคนแม่งล้วนแต่ทำตัวเป็นขี้ข้านักการเมืองอ่ะ เป็นหัวคะแนนนักการเมืองแล้วกูจะมีพวกมึงไว้ทำไมวะยุบแม่งเถอะ ความจริงไอ้พวกนี้นะควรจะเป็นอิสระ ไม่ควรเลยนะที่จะต้องให้พรรคการเมืองไปครอบงำอ่ะ นะไม่ควรจะมีสังกัดด้วยแล้วไอ้พวกการเมืองไม่ควรจะไปยุ่งกับท้องถิ่นด้วย มึงมีสสแล้วอ่ะ เอาไม่รู้พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ ผมว่ามันถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ ถ้ามึงไม่รู้บทบาทไม่รู้หน้าที่ อย่าเสือกเสลออาสาดีกว่านะ วันนี้นะไอ้พวกนักการเมืองท้องถิ่นกลายเป็นขี้ข้านักการเมืองในระดับชาติหมดอ่ะ ใช่ไหมแล้วอย่างนี้มันจะกระจายอำนาจลงไปเพื่ออะไรนะครับ เออก็มีระบบผู้ว่าในอำเภอเหมือนเดิม ก็ส่งมาจากส่วนกลางเหมือนเดิมไง ก็ถูกครอบงำเหมือนเดิม ไม่มีอิสระเหมือนเดิมดังนั้นการกระจายอำนาจแบบนี้ล้มเหลวเลยไม่จำเป็นต้องมีผู้ว่า <coughs> มีผู้ว่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีนายกอบจ ความจริงมีนายกอบจแล้วไม่ควรจะมีผู้ว่าซะด้วยซ้ำ ตกลงจะเอายังไงแน่ วันนี้นะประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เรื่องในท้องถิ่นนี่เขาจะให้ท้องถิ่นบริหารกันเองนะ ยกเว้นนโยบายส่วนกลางเนี่ยที่เป็นเรื่องความมั่นคงเนี่ยโอเคต้องฟังส่วนกลางแต่ถ้าเป็นเรื่องของท้องถิ่นนะ ไม่ได้สร้างเสียผลร้ายต่อประเทศชาติเนี่ยเขาให้ทำกันเองนะ หรือเหมือนกับระบบของอเมริกันก็เหมือนกันครับแต่ละรัฐเขาก็จะมีกฎหมายเขาเอง นะครับที่ออกกันเองบริหารกันเองจัดเก็บภาษีกันเอง อ่าส่วนหนึ่งอาจจะส่งส่วนกลาง นะครับแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจโดยผู้ว่าการรัฐนะครับ ไม่ใช่ประธานาธิบดีนะ ประธานาธิบดีเนี่ย จะ มีนโยบายเรื่องใหญ่ๆที่เป็นระดับชาตินะครับแต่ระดับท้องถิ่นนี่ เป็นหน้าที่ของผู้ว่าการรัฐครับ นี่คือการกระจายอำนาจเขาถึงประสบความสำเร็จ เนี่ย ดังนั้นข้าราชการท้องถิ่นก็จะเยอะ ในขณะที่ข้าราชการส่วนกลางจะน้อย ของเรานี่ ข้าราชการส่วนกลางนี่แม่งเยอะชิบหาย ส่วนไอ้พวกท้องถิ่นก็กลายเป็นลูกท่านหลานเธอนะครับเอาพี่เอาน้องเอาหลานเอาลูกเอาอะไรมาทำกันเต็มอบตอบจกันหมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วนั่นมันเนี่ยคนไทยจึงไม่เข้าใจไงว่า บทบาทหน้าที่ตัวเอง แล้ววันนี้นะก็ไม่เคยกล้าพูดเรื่องพวกนี้อย่างตรงๆเลย ก็จะอ้อมไปอ้อมมานะครับวันนี้สสก็ไม่รู้หน้าที่ นะครับ นายกก็ไม่รู้หน้าที่รัฐมนตรีก็ไม่รู้หน้าที่ทุกคนแม่ง บางทีไปทำงานไม่ได้เอาสมองไปเอาแต่แขนไป มีหน้าที่คอยยกมือ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับพี่น้อง วันนี้นะ การพูดปด เป็นเรื่องปกติของชนชั้นปกครองเหรอวะ นี่ ไอ้ หน้ามันมันนะแว่นมันไหล แว่นมันไหลมันคอยไหลที่แกคอยดันขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดน้ำมันออกก่อน เราต้อง เปลี่ยนอ่ะไม่งั้นแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีทุกอย่างนะไม่ว่าจะออกนโยบายมายังไงไม่ว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญมายังไง นะครับแม่งก็ล้มเหลวเพราะอะไรเพราะทุกคนไม่เอาบทบาท